สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ สวัสดีทุกท่านนะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่องแม่เบ็นกกอกนะคะ วันนี้ก็อยู่กับนะคะแม่เบ็นนะคะ เช้านี้ของเรานะคะ ก็อีกเช่นเคยนะคะ ภารกิจของแอดก็ คั่วกระบอกกันนะวันนี้เรามาคั่วกระบอกกันนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าจะมีออเดอร์นะคะ วันนี้เราจะต้องนะคะทำให้ทันส่งนะคะ ประมาณก่อนเที่ยงนั่นเองนะคะ วันนี้แอดก็เลยนะคะมานี่เลยนะภารกิจของเราก็นะคะ คั่วกระบอกนะกระทะเราพร้อมนะ กระทะพร้อมแล้วนี่นะกำลังร้อนได้ที่เลย กระทะเรานะคะ <laughs> ปีที่แล้วนะคะแอดก็ เก็บเงินได้นะคะ ก็เลย นำมานะคะซื้อนะคะ ตัวนี้เลยนะคะสำหรับกระทะนั่นเองจ้านะคะ เอาร้อนได้ที่ยัง ไปเก็บฟืนมาด้วยนะเนี่ยเก็บฟืนมาด้วยนะคะก็เลย ทำการนะ เราจะคั่วกระบอกกันนะตอนแรกอย่างแรกเลยนะ แอดจะใส่นะเกลือก่อน โรยเกลือกรอดนั่นเองนะจ๊ะ ก็เท ประมาณนี้ ไฟเข้าไฟเข้า คั่วกระบอกกันนะวันนี้ ออเดอร์ คั่วกระบอกจ้านะคะออเดอร์แอดนะคะวันนี้ อันไหนเม็ดไม่สวยเราจะเก็บออกนะ เราคัดอยู่นะคะแต่บางทีมันก็จะมีนะคะตัวที่มันหลงด้วยนะคะหลงตาด้วย มา กระบอกคั่ววันนี้ ออเดอร์5 กิโลนะจ๊ะนะ5 กิโล2บ้านนะจ๊ะสำหรับนะคะกระบอกคั่วของเรานะคะก็เราจะคั่วใหม่สดนะคะทุกวันเลยนะทุกครั้งนะคะ ทุกครั้งที่มีออเดอร์คั่วนะคะแอดจะ นี่เลยนะคะเราก็จะ ทำให้เลยนะคะ อย่างนี้เลยนะจ๊ะ ว้าว โอเค ปีนี้นะคะก็จะค่อยคั่วไปนะคะสำหรับนะคะกระบกนั่นเอง ใครสนใจนะคะกระบอกวันนี้นะคะ ก็สั่งนะคะออเดอร์มาได้เลยนะจ๊ะนะ แม่แม่จ๋านะคะ ใครที่นะคะสนใจออเดอร์กระบอกนะคะ ก็สั่งมาในช่องได้เลยนะคะ แม่เบ้นนะคะ 0647989427 นะคะ เลย ออเดอร์เข้ามาได้เลยนะจ๊ะ กระบอกจ้ากระบอกคั่วค่ะ กระบอกคั่วใหม่ๆนะคั่วใหม่ของปีนี้นะคะ ชวบ คั่วใหม่ของปีนี้เลยจ้านะคะออเดอร์5 กิโลนะคะวันนี้นะคะกระบอกดิบด้วยแล้วก็กระบอกคั่วด้วยนะคะ คั่วกระบอกกันนะคะ โอ้โห ควันเลย หยุดปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เย้ยอ่ะคั่วกระบอกกัน โอ้นี่ร้อน ต้องขยับไปอย่างนี้หน่อย โอ้เหงื่อแตกเลยนะ คั่วกระบอกทีนะเหงื่อ หลุดเลย ตอนนี้นะคะหน้าหนาวแล้วนะคะทุกคนนะดูแลสุขภาพกันด้วยนะ อุ่นร่างกายด้วยนะการกินนะคะ กระบอกนั่นเองนะจ๊ะนะคะกินดี กินมันนะคะ กินแล้วจะติดใจนะคะ กินเลยนะกระบอกคั่วนั่นเองจ้านะคะ ผลิตภัณฑ์นะคะ สินค้านะคะในฤดูกาลนะคะ มีแค่ในฤดูกาลนะคะ นอกฤดูกาลไม่แนะนำให้กินนะคะ เพราะว่ามันจะไม่ค่อยอร่อย ถ้ากินต้องกินในช่วง ฤดูกาลนะฤดูกาลนี้นะจะโอเคมาก คั่วไปเรื่อยๆ เพราะเตาของเราแคบนะคะ ก็เลย ว่าจะคั่ว ใช้เป็นตะหลิวยาวดีกว่าเนาะ นี่นะ พึบพึบมา <laughs> นี่ ตะหลิวยาวเรานะคะพึบมา ชวบชวบชวบ เนี่ยกระบอกใหม่ๆนะคะ เริ่มร้อน กระบอกคั่วจ้า 0647989427 นะ ใครสนใจกระบอกนะคะ สั่งได้เลยนะจ๊ะนะคะ แม่เบ็นกกอกนั่นเองเด้อ นี่นะคะ สุกเรียบร้อยแล้วนะ จะคั่วเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เวลาที่นะคะ เราคั่วเสร็จแล้วนั่นเองนะจ๊ะ